วันนี้อู้HIMSANAMนะครับมาอีกช่วงหนึ่งวันนี้ต้องบอกว่าหายไป2สัปดาห์ที่ต้องกลับมาให้จุใจหน่อยนะฮะก็สัปดาห์นี้ผมคุยกับ โค้ชเปาของคริส FC ไปนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับวันนี้ผมต้องคุยกับเขาเพราะว่าเกม T2 นัดสุดท้ายกำลังจะมาถึงในสุดสัปดาห์นี้ครับ แล้วเกมที่หลายๆคนโฟกัสนะครับน่าจะอยู่ที่การแย่งพื้นที่เตะเพลย์ออฟด้วย ตอนนี้พื้นที่เพลย์ออฟนะครับถ้าผมขออนุญาตฉายให้ได้เห็นภาพกันนิดนึงแล้วกันเพลย์ออฟตอนนี้เนี่ยถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ทีมนะครับที่เบียดแย่งกันอยู่แล้วก็อยากได้2ตั๋วหรือว่าอยากได้เก้าอี้2ตัวนะครับที่จะต้องไปเตะเพลย์ออฟไป ในการแข่งขันในส่วนของการลุ้นขึ้นชั้น T1 นะครับซึ่งในส่วนของ3ทีมที่ว่านั้นเนี่ยมีทีมโซนเหนือถึง2ทีมนะครับทีมแรกก็คือแพร่ยูไนเต็ด แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือลำปาง FC นะครับซึ่งวันนี้ผมคงต้องคุยกับคนนี้ครับเพราะว่ามีประเด็นร้อนแล้วผมก็คุยกับเขาหลังใหม่ว่าวันนี้ผมขอถามเขาทุกเรื่องโดยเฉพาะประเด็นคาใจของแฟนบอล นั่นก็คือวันนี้โค้ชต้นสุกิจโยธีอยู่กับผมด้วยครับสวัสดีครับโค้ชต้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมโค้ชต้นสุกิจโยธีหัวหน้าผู้ฝึกสอนของลำปาง FC นะครับ รถม้ามรกต คุณต้นเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ในช่วง3นัดหลังที่คุณเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียว มันเลยเป็นที่มาที่ไปของคำถามที่แฟนบอลตั้งเพื่อ อยากจะกระถามไปถึงสโมสรคุณว่า เฮ้ย มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามหน่อยครับคุณต้นครับ
อ่า ช่วงสามแมตช์ท้ายมานี่เราเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับเพราะว่าสถานการณ์ อย่างว่าครับตัวว่าตัวหลักเรามันเจ็บแล้วก็ โควิดล็อตสุดท้ายเลยมันเป็นล็อตสุดท้ายเลยผลัดสี่ โควิดมาช่วง สุดท้ายนี่คือผลัดสี่คือมีผู้เล่นติดโควิด4-5 คนแล้วก็ เดวิสันก็เจ็บ
โอ้
ครับเดวิสันเจ็บหนักเลยแหละพูดถึงเจ็บหนักคือตอนนี้ก็ยังไม่100%เราก็แค่ลองให้เขาลงดูแมตช์ที่แล้วเจอตราด
อืม
ลองดูว่าเขาจะ
อืม
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาก็ตอบสนองได้ 50%แค่นั้นแหละด้วยการดูจากสายตานะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้มี ไม่ได้มีเช็คอะไรขนาดที่ไปหาหมออะไรแล้วมันแต่หมอก็ยังอยากให้พักอยู่ครับ เพราะฉะนั้นฟุตบอลมันช่วงท้ายเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่แย่สำหรับเราด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าทุกทีมก็เจอนะเรื่องของโควิด
ครับครับ ครับ
แต่ว่าเรามาเจอช่วงที่มันสำคัญ
ครับ
เราไล่มาตั้งแต่แมตช์ห้าแมตช์ท้ายมาเนี่ยเราเจอโควิดมาทุกเกมครับทุกคนมันจะสลับกันเป็นอ่ะพี่
อ่า
สลับกันเป็นคือ 6 คน7
อืม
คน5 คน4 คนแล้วแต่สัปดาห์เพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวกับการจัดตัวผู้เล่นเกี่ยวกับการ
อืม
ไอ rotation ผู้เล่นว่าเฮ้ยบางทีมันไม่เหมาะสมในเกมนี้หรือเหมาะสมในเกมนี้มันก็สำคัญแต่ว่าเรื่องของเกมผมคิดว่า
อืม
ไม่ได้เป็นรองนะแต่เรื่องของสถานการณ์อ่ะเราจะเป็นรองคู่ต่อสู้ เรื่องของสถานการณ์คือ พูดถึงเรื่องประสบการณ์ทีมประสบการณ์อะไรพวกเนี้ยเด็กเราจะ สถานการณ์ที่มันกดดันจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนี้ครับที่ผ่านมาเราเลยไม่ได้แต้ม
อืม อืม นั่นเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาที่มีแฟนบอลบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่า จะแตะเบรกไหมไม่อยากไปเพลย์ออฟเพราะว่าอยากจะให้จบไปเลยไม่ต้องมานั่งจ่ายค่าเงินเดือนนักเตะอีกนี่ตัดไปได้เลยนะถูกไหมโค้ช
แต่ไม่ได้เลยครับพยายามเหยียบคันเร่งครับตอนนี้เหยียบคันเร่งแต่ว่าสถานการณ์เหมือนเครื่องมัน ยังไม่รัน
อ่าโอเค
มันเป็นสถานการณ์แบบนี้ ครับ
เพราะฉะนั้น แน่นอนคงต้องถามถึงสุดสัปดาห์นี้นัดสุดท้ายของฤดูกาล
ครับ
แล้วมันทำไมประจวบเหมาะขนาดนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าคุณต้องมาเจอกับทีมที่ต้องลุ้นไปเพลย์ออฟเหมือนกันด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะว่านัดสุดท้ายนี่คุณเล่นคือคุณเล่นเกมเยือน2เกมติดนะครับนัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือการที่ต้องเยือนกับเมืองกาญ
ครับ
ซึ่งเมืองกาญโดยสถานการณ์ตอนนี้เขาอยู่อันดับ6ละนะครับ ส่วนคุณในฐานะอันดับ5ต้องเจอกับเขาแล้วไปเยือนด้วยเนี่ย
ครับ
ซึ่งอีกอันหนึ่งก็คือต้องเงี่ยหูฟัง <laughs> อีกสนามหนึ่งด้วยหรือเปล่าเพราะว่าแพร่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังลุ้นเพลย์ออฟด้วยเหมือนกัน หลายใครคนอาจจะมองว่าโปรแกรมของแพร่อาจจะดูง่ายเพราะว่าเจอกับราชนาวีถึงแม้ว่า
ครับ
จะไปเยือนแต่เป็นทีมที่ตกชั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะถ้าคุณมองสถานการณ์ของคุณก่อนเนี่ยอ่ะคุณคิดว่าเกมกับเมืองกาญเป็นไงบ้างเอ่ย
นะ เกมกับบึงกาฬผมคิดว่าเป็นเกมที่เหมาะนะครับผมว่าช่วงแบบเนี้ยฟุตบอลมันจะทำให้คนติดตามเยอะคือมันสถานการณ์มันจะเป็นแบบเนี้ยถ้าฟุตบอลไม่ใช่แบบเนี้ยคนก็ไม่ติดตามผมคิดว่า
อืม อืม
นี่คือฟุตบอลที่ทำให้มันสนุกอะครับจังหวะคือแทนที่ผมจะลอยใช่ไหมแทนที่ผมแค่ได้แค่แต้มเดียว
ครับ อืมอืม
ได้แค่แต้มเดียว4-3เกมสุดท้ายเนี่ยแต่ผมทำไม่ได้
อืม
ก็ต้องมาเจอทีมที่
อืม
ลุ้นไปเหมือนกันด้วยสถานการณ์ที่ต้องไปเหมือนกันในเกมแบบสุดท้ายแบบเนี้ยมันเป็นเกมที่
เออเออ เออ
ทำให้คนเข้ามาดูทำให้คนสนใจฟุตบอลมากขึ้นผมคิดว่าสนาม
เออ
กีบบัวแตกแน่นอนว่าแฟนบอลกีบบัวเยอะ
เดี๋ยว คุณต้นมันไม่ใช่แผนคุณใช่ไหม <laughs> ที่คุณ
ไม่ใช่ครับ
อยากจะมาลุ้นคุณจะมาลุ้นถึงนัดสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่แผนคุณใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันเป็นจังหวะผมว่าคิดว่าเป็นจังหวะฟุตบอลที่มันสนุกครับ
โอเค เออ
มันทำให้เรา
คุณปูมาคุณปูมาแบบนี้แฟนบอลก็สะดุ้งเลย <laughs> มันจะให้มันลุ้นในนัดสุดท้ายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มัน
โอเคโอเค
ผมคิดว่าเป็นจังหวะฟุตบอลจริงๆครับจังหวะฟุตบอล
อ่านะแต่
ครับ
โดยสถานการณ์เนี่ยก็อย่างที่บอกฮะเดี๋ยวไล่สกอร์ไล่คะแนนกันหน่อยไล่กันตอนนี้ลำปางมี54เมืองกาญ52แพร่51เนาะ
ครับ
นัดสุดท้ายเนี่ยคุณไปเยือนเมืองกาญ ถูกไหมครับซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีผลแพ้ชนะเสมอออกมาอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งคุณเองเนี่ยถ้าโดยแต้มด้วยแล้วก็ด้วยสถานการณ์ด้วยเนี่ย การเล่นหนึ่งแต้มก็สามารถที่จะได้ไปเพลย์ออฟเนี่ยคุณคิดอย่างนั้นไหมในลักษณะของการทำทีมหรือว่าคุณใส่เต็ม max เลยออกหัวออกก้อยก็ว่ากันอะไรมองยังไงเพราะว่าแพร่เองก็จ้องอยู่นะฮะแพร่เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เขาอยู่อันดับที่7เขามี51เขาก็เงี่ยหูฟังคุณอยู่เพราะถ้าเกิดคุณพลาดพลั้งคุณไม่มีแต้มจากเกมพบเมืองกาญเนี่ย
ใช่ครับ
เขาก็จะสวิชขึ้นไป เบียดคุณตกลงมาเลยนะเพราะว่า
ใช่ครับ
head to head อะคุณเป็นรองถูกไหมครับกับแพร่นะถ้าในกรณีแต้มเท่านะครับ
ใช่ครับ
นะ
ครับผม
อ่ะตรงเนี้ยโดยสถานการณ์แบบเนี้ยคุณจะเล่นเพื่อหนึ่งแต้มหรือคุณจะเล่นยังไง
เป็นยากครับเล่นเพื่อหนึ่งแต้มทีมผมเล่นยากมาก
อ่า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 
เล่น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 เพื่อสามแต้มอย่างเดียวพี่เพราะว่า
อืม
ฟุตบอลผมมันเล่นเพื่อแต้มเดียวไม่ได้มันต้องเล่นเพื่อสามแต้มทุกเกมแต่ว่ามันจะออก
อืม
หน้าไหนเราก็ ไอ้นี่วิเคราะห์ไอ้เราก็กำหนดไม่ได้แต่ว่าในสนามเราก็เล่นเต็มที่เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะอย่างเดียวครับเพราะว่าฟุตบอลถ้าให้ทีมผมเล่นเอาเสมอเนี่ยไม่งั้นผมคงไม่เล่นบุกตะลุยขนาดนี้เลย
ครับ อืม อ่า
ตั้งแต่เกมแรกยันเกมสุดท้ายผมบุกอย่างเดียวผมเล่นเล่นบุกอย่างเดียวผมไม่ได้คิดว่าเอาเสมอนะอะไรประมาณเนี้ยนี่คือฟุตบอลของผมครับต้องชนะอย่างเดียว
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ อ่า อ่า อ่า
ครับแต่ว่าผลออกจะเป็นยังไงนี่คือฟุตบอล
แล้วคุณก็ไม่ เออแล้วคุณก็ประเภทแบบไม่สนด้วยว่าเล่นบ้านใครจะเล่นบ้านมึงหรือเล่นบ้านกูกูเล่นเต็มที่ของกูอย่างนี้อย่างเงี้ย
ครับ ไม่สนครับ ครับทุกเกมผมไม่เคยเล่นรับเล่นอะไรผมเล่นบุกตามสไตล์อยู่นะครับ
เออเออ อ่าอ่า
ครับผม
อ่าฮะเพราะฉะนั้นแฟนบอล มันตุ้มตุ้มต่อมต่อมสิ <laughs> คือถ้าไม่มีแต้มนี่จบเลยนะคุณสวยไอ้คุณต้นนะ
ครับแต่ถ้าเล่น
นะ
เอาแต้มเดียวมันเล่นยากครับเล่นยากเล่นยาก
อืมอืมโอเคโอเคอ่ะเพราะฉะนั้น
เล่นยาก นะครับ
วางเป้าไว้ว่ายังไงขอไปเผด็จศึกที่กลีบบัว แล้วคุณมันออกแนวซาดิสด้วยนี่สิคือยิ่ง
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเห็นสถานการณ์กดดันเลยอะไรเงี้ยคุณมักจะ
<laughs> ครับ
แบบเต็มที่อ่ะใช่ไหม แล้วเล่นเกมเยือนเนี่ยคุณอย่างคุณมาอ่ะคุณมาเล่นลำพูนคุณก็แบ่งแต้มถูกไหมล่ะครับถ้าพูดถึงนะ
ใช่ครับ ครับ
เออไปเยือนลำปางก็ไม่ธรรมดาแล้วเวลาเล่นเกมเยือนกับชัยนาทเองก็โอ้โหที่ไปแบ่งแต้มเขาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางเหมือนกันเถอะนะ
แนวทางครับเล่นเต็มที่
อ่า
ครับตามคอนเซ็ปต์ทีมอยู่แล้วครับ
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นความคาดหวังกับการไปเพลย์ออฟ ยังคงยืนยันว่าเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับผม
แล้วถ้าโดยตำแหน่งเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะมองไกลไปอีกนิดนึงแล้วกัน ไม่ได้คิดไว้ใช่ไหม <laughs> ว่าจะต้องไปเจอใครอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเพลย์ออฟได้เนี่ยใช่ไหม
ไม่ได้คิดเลยครับเจอใครก็ได้เลย <laughs> ครับ
<laughs> โอเคแนวทางคุณชัดเจนวันนี้ขอบคุณมากโค้ชต้นครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราจะติดตามผลงานกัน
ครับ ครับ
นะครับหวังว่าทีมงานของHIMSANAMคงจะมีโอกาสไปถ่ายรอบเพลย์ออฟที่ลำปางเล่นในบ้านนะ
ครับผม ได้ครับผมครับทำให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับคุณต้นครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ